มาทุกคนวันนี้พลอยจะมา ดี ไอ วาย ห้องน้ำเด็กๆกันนะคะ ด้วยความที่ห้องน้ำของเขาเนี่ยมันแบบโล่งแล้วก็แบบขาวจั๊วะพลอยก็เลยอยากจะเติมอะไรเข้าไปนิดนึงนะคะ ต้องบอกก่อนว่าจริงๆอ่ะพลอยก็ชอบความแบบเรียบๆอย่างนี้นะ แต่ว่าด้วยความที่แหม เขาให้สติกเกอร์มาเราก็อยากจะแบบแปะนิดนึงนะ เราเลี้ยงเด็กอะทุกคนก็เลยอยากจะให้มันดูมีความเป็นแบบว่าเป็นห้องน้ำเด็กๆอะไรอย่างนี้ แล้วก็ด้วยความที่คุณแม่เนี่ยเป็น Swiftie ด้วยนะคะ ก็ไม่ได้มีแค่สติกเกอร์นี้นะ คุณแม่มีสติกเกอร์ที่เป็นหน้า Taylor Swift ด้วยก็จะมาแปะในห้องน้ำของแมวนะคะทุกคน คิดว่าน่าจะแปะแค่แบบว่าขอบๆตรงนี้นะคะ ให้มันไม่รกเกินนะเฮ้ย ตื่นเต้นละ มีคนนอนมองหนึ่งเนาะห้องน้ำหนูจะเป็นยังไงเนาะ ช่วยแม่ด้วยเหรอช่วยแม่หรือเปล่า ช่วยแม่ด้วยไหม เสร็จแล้วนะคะ คุณแม่ก็ได้ทำการแปะเรียบร้อย น่ารักมากๆ พยายามให้มันอยู่ในธีมเดียวกัน อ่ะดูมีอะไรบ้าง Karma is a cat แปลว่าเวรกรรมก็คือแมวยังไงล่ะ เท้าแมวนะคะ แล้วก็นี่อีกอันหนึ่ง Karma is a cat เวรกรรมก็คือแมว แล้วก็มีบอกด้วยว่า Little Miss Swiftie นะคะ เป็น Swiftie เป็นแฟนคลับ Taylor Swift แล้วก็ตรงนี้เนี่ย คุณแม่จะเว้นเอาไว้ เดี๋ยวเอามาแปะรูปน้องมูมินกับน้องมูดดี้นะคะ เดี๋ยวขอไปหาซื้อกระดาษโฟโต้ก่อน เอ้ย น่ารัก